ป๋าเทพเครียดถูกเรียกภาษีดาราย้อนหลังหนี้ก้อนใหญ่รุมหวั่นบ้านถูกยึด ป๋าเทพชี้แจงข่าวหนีไปลาว เผยเครียดหนักถูกเรียกเก็บภาษีดารานักแสดงย้อนหลัง ปัญหาหนี้สินรุมเร้าก้อนโต ไม่รู้บ้านจะโดนยึดตอนไหน ไร้เงินซื้ออาหารให้สัตว์เลี้ยง จากกรณีมีการแชร์กันในโซเชียลมีเดียระบุว่าแบกหน้าขอหม่ำจกมกใช้หนี้แทนบ้าน ป๋าเทพหลังหาจ่ายเดือนเป็นแสนจนหมดตัว เผยเรื่องจริง เตรียมหนีย้ายไปอยู่ลาว จนมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวาง ล่าสุดที่ไร่ป๋าเทพ ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เพื่อสอบถามความจริงกับป๋าเทพ หรือนายสุเทพโพงาม นักแสดงตลกอาวุโส ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยป๋าเทพเปิดเผยว่าสำหรับข่าวที่มีการแชร์กันออกมาในขณะนี้ เป็นข่าวเก่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้ว ซึ่งตนยอมรับว่าเคยเดินทางไปที่ประเทศลาวจริง จากการชักชวนของเพื่อนคนไทยที่ไปทำธุรกิจอยู่ที่นั่น เพื่อหาลู่ทางทำมาหากินใหม่ๆ ป๋าเทพกล่าวต่อว่าแต่เมื่อตนได้เข้าไปดูแล้ว มองว่าน่าจะไม่เหมาะกับตน ที่นั่นดูเหมือนแดนสนธยา อีกทั้งตนรักที่จะอยู่ประเทศไทย โดยปัจจุบันยังคงทำธุรกิจขายขนมเปี๊ยะอยู่ที่จังหวัดราชบุรี ไม่ได้หนีไปไหน อย่างไรก็ตามระหว่างที่ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับป๋าเทพสังเกตเห็นว่าป๋าเทพมีสีหน้าที่เคร่งเครียด และมีแววตาวิตกกังวลสูงมาก จึงได้สอบถามถึงสาเหตุ ก่อนที่จะได้รับการเปิดใจว่าเวลานี้ตนกำลังประสบปัญหาหนี้สินในส่วนของบ้าน และจากการเรียกเก็บภาษีรายได้ดารานักแสดง ที่สรรพากรได้เรียกเก็บย้อนหลัง รวมแล้วกว่า สองล้านบาท ป๋าเทพกล่าวต่อว่าประกอบกับรายได้จากธุรกิจขนมเปี๊ยะที่ทำอยู่ในปัจจุบันก็ไม่ดีนัก ขณะเดียวกันรายได้ส่วนหนึ่งต้องนำมาเลี้ยงดูครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟและค่ากินอยู่ และอีกส่วนก็ต้องนำไปเลี้ยงวัวควาย สุนัข และแมวที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งในแต่ละวันต้องใช้เงินซื้ออาหารสัตว์เป็นเงินมากกว่า สามพัน บาท ป๋าเทพกล่าวอีกว่าปัจจุบันจึงไม่สามารถแบกรับภาระส่วนนี้ไหว สัตว์เลี้ยงที่มีอยู่ก็ซูบผอมจนน่าเวทนา ส่วนตนและครอบครัวก็ยังไม่รู้ว่าจะถูกยึดบ้านวันไหน สำหรับแผนการในอนาคตเวลานี้ยังไม่มี ยอมรับว่ามืดแปดด้าน แต่ก็ไม่อยากไปรบกวนกู้หนี้ยืมสินของใคร เพราะทุกคนต่างก็กำลังลำบากในส่วนของหม่ำจกมก ก็ช่วยตนมาเยอะมากแล้ว ป๋าเทพกล่าวด้วยว่าหากมีใครสนใจที่จะนำวัวและควายเหล่านี้ไปเลี้ยง ตนก็ยินดีให้ฟรี ในส่วนของสุนัขและแมว ตนขอฝากผ่านสื่อนี้ไปถึงมูลนิธิ หรือหน่วยงานต่างๆว่า ถ้าหน่วยงานใดที่มีกำลัง ตนก็ขอรบกวนให้เข้ามาช่วยเหลือสุนัขและแมวเหล่านี้ด้วย คิดว่าสงสารพวกมัน ทั้งนี้ท่านใดที่สนใจจะรับวัว ควาย สุนัขและแมว สามารถติดต่อได้ที่ไร่ป๋าเทพ ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี